รถน้ำมันเบิร์ดโอ้เติมน้ำมันแมงก็เติมนะโอ้โหน้ำมันเบิร์ด อ๋อ ก็น้ำมันมันหมดนะ เนาะ เอาได้ปะ วันนี้เราจะมาทำไอติมแดกสนาสนา เอานี้ที่ก็เป็นโรงรถ R1M ของผมนะเนาะ ก็มันก็สร้างใหม่โดยมูลค่าประมาณ100 ล้านปีแสง อันนี้มันก็คือรถ R1 นะหรือเราจะมาทำไอติมหรือรีวิวรถกันเดี๋ยว ไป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  <coughs> อย่างแรกเราก็ต้องมีถ้วยนะ มึง ถ้วยมาดิ ไป เสร็จเสร็จเสร็จ นี่อะไรแม่งคนขึ้นมาเนี่ยก็เราก็ได้ถ้วยมาแล้วเราก็จะมาทำไอติมแบบว่าที่คนไม่มีใครทำในโลกนี้หรอกหรือมีก็ไม่รู้นะเนาะก็ผมจะมาทำให้ดูไอติมอะไรนะ ผมจะมาทำสองรสนะเนาะก็มันจะมีโอริโอนมเย็นเท่านี้แหละผมก็ว่าเอาผงไอติมมาโรยเป็นภูเขาไฟเลยนะเนาะแรกเราก็ยำ เราจะมาหย่ำเอ๊ะเราจะมาบน เขาก็ไม่อยากยำหรือบนวะเราจะทุบให้มันแหลกนะเนาะ ก็ทุบไปเลย อันนี้คือไอติมแบบว่าประหยัดมูลค่าเงินแล้วก็อันนี้ประมาณ48 บาทนะเนาะแล้วต้องวิธีการทำก็ยำยำบดๆให้มันเป็นผงนะเนาะ เขาไม่ได้จ่ายผมนะ ผมก็แบบว่าบดเสร็จแล้วก็ขั้นแรกก็แบบว่า เอาลงเลยนะก็แกะถุงเลยนะไอติมแบบราคาประหยัด โอ้เป็นตะแซ่บ แมงน่ะ ว้าว ตืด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  ตืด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  นี่ก็คือไอติมผมนะครับ นะเนาะผมแบบว่าจะใส่ความหล่อลงไปนะเนาะก็เราจะใส่นมเข้าไปนะเนาะ ก็ราดลงไปเลย ว้าว สุดยอดไปเลย แซ่บ อ่ะแล้วก็คนไปไอติม งบน้อยๆอยากทำกินเองนะ แซ่บอยู่รสชาติต่อไปนะเนาะ ก็เป็นรสอย่างวะ นมเย็นเฮ้ยนี่ทำไหนวะ
เอาทำไหนก็ได้หน่อยหนึง
เอาประมาณกะพอนะผมจะกะประมาณสักนี้
เออพันนะโอ้หลายนะ
สักนี้นะเนาะ ผมแบบว่าจะแช่ไว้2 ชั่วโมงแล้ว แล้วก็จาก 14:36 ก็ฮอด 16:36 ฮอดหรือถึง ก็ถึง 16:36 แล้วเนาะ ก็แช่เลย ไอติมบ้านๆ สไตล์สกู๊ป ผมต้องทำระมัดระวังให้ดีที่สุด เฮ้ย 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 โอ้ นี่มันขึ้นอันนี้วะ ได้เยอะหรอกเนาะ มาก็แช่ไป ก็แบบว่ารอนะเนาะ
I'm fast as fuck, boy.
เฮ้ย ในเวลาอัดคลิปแล้ว
ยูทูบเบอร์ เดี๋ยวตีว่า
โอ้ โอ้ เกมยังเนี่ย
Blox Fruits อะ Roblox เดี๋ยวไปตีบอสก่อนแป๊บเดียว
เอ้ย
ถ้าใครอยากให้ผมเล่น Roblox ก็ขอ 10 ไลค์เท่านี้ เท่านี้จริงๆ แล้วเนาะ เมื่อวานนี้เป็นวันแม่แล้ว แล้วก็เราต้องเปิดเพลงวันแม่ไปด้วย ก็มันจะได้แบบว่าที่เสียงแอดมินนะ แล้วก็ผมจะเล่นแบบ Blox Fruits นะเนาะ พี่แจ๊คต้องเปิดเพลงวันแม่แล้ว แล้วเปิดไปเลย ตีบอสก็ตีบอส เดี๋ยวไปเฮ็ดไอติม ชิมไอติม เอาแม่ก็ แม่ เฮ้ย จะเป็นแดงตาย สวย ก็เราก็แบบว่าเล่นเกมเสร็จแล้ว เราก็แบบว่าจะมาดูไอติมกันนะเนาะ ใช่ เฮ้ย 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 แข็งปะเนี่ย เฮ้ย ไอติมของเรานะ <laughs> ท็อปปิ้ง อันนี้ท็อปปิ้งของเรานะ อันนี้ก็แบบว่าเอาผงโอวัลตินไมโล ก็อันนี้ก็เป็นรสยังวะ นมเย็น เนี่ยไม่ใช่
มาเนี่ย
อันนี้รสยังวะ รถไฟ รถมอเตอร์ไซค์ รถโกโก้ มาซิมวะ เราจะมาชิมกันนะเนาะ ก็มันจะเป็นรสชาติยังไง ผมจะมาชิมของเอียงวะ โอรีโอกันก่อน <laughs> ผมจะมาชิมรสโอรีโอก่อนนะ เออ มันโอรีโอละ อันนี้มันก็แซ่บ มันก็แบบว่า คล้ายๆ บอกคือเก่าน่ะ นี่มันก็อร่อยแซ่บๆ ก็ผมก็อาจคล้ายๆ พูดแบบว่า แบบเดิมแบบเก่ามันก็แซ่บแหละ มันก็ไม่ถึงเท่าไหร่เนาะ มันก็แซ่บอยู่เนาะ ก็ใส่อันเนี้ยวะ โอรีโอไปเลยนะเนาะ แล้วมาชิมอันนี้เนาะ ผมจะมาชิมอันนี้แล้วเนาะ มันจะเป็นรสชาติยังไง ไปดูกันเลย รสชาติแซ่บ แล้วชิมด้วยโกโก้เนาะ แซ่บ ต้องมาใส่ผงโอวัลตินแล้วเนาะ ใส่ปะ เราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
ต่อสุดต่อแอนตี้มอต่อเชลเล เปิด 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 เปิดของแป้ง
ก็แบบว่าจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะ ก็ทำกินเองได้นะ นะเนาะ ว่ากล้องจะแบตหมดอีกอันแล้วเนาะ ก็แบบว่าไปทำกินเองได้เนาะ ก็ง่ายๆ 40 บาท คุ้มราคาแน่นอน มาแดกเลย เฮ้ย มาชิมเลย